คนจนรวยน้ำใจ
คน
รวยจนน้ำใจ
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ คนจนรวยน้ำใจเมื่อเจอคนตาบอด
ช่วยพาคนตาบอดข้ามถนนหน่อยได้ไหมคะ ได้ได้แม่หนู เดี๋ยวยายพาข้ามนะ เดี๋ยวรอให้รถหมดก่อน
คนรวยจนน้ำใจเมื่อเจอคนตาบอด
ช่วยพาคนตาบอดข้ามถนนหน่อยได้ไหมคะ ถ้าออกมานอกบ้านแล้วทำตัวเป็นภาระคนอื่น ทำไมหล่อนไม่อยู่บ้านไปล่ะฮึ
คนจนรวยน้ำใจเมื่อเจอสุนัขจรจัด
คนใจบาปนี่ก็นะ ชอบเอาหมามาปล่อย มามามาลูกมามากินข้าวแล้ว เดี๋ยวยายเอาข้าวให้กินนะ
คนรวยจนน้ำใจเมื่อเจอสุนัขจรจัด
ตายแล้วไอ้หมาจรจัดพวกนี้ทำไมชอบมานอนอยู่หน้าบ้านฉันนักเนี่ย คอยดูนะฉันจะจับพวกแกไปขายให้โรงงานทำลูกชิ้นหมา
คนจนรวยน้ำใจเมื่อเจอคนไร้บ้าน
ขอข้าวกินหน่อยนะจ๊ะ ฉันไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว ได้สิแม่หนู รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวป้าไปเอามาให้ นี่จ้ะแม่หนูข้าวมาแล้ว ขอบคุณจ้า ป้าช่างมีน้ำใจเหลือเกิน ถ้าไม่มีข้าวกินน่ะมาหาป้าที่บ้านได้นะ เดี๋ยวป้าหุงหาอาหารไว้ให้
คนรวยจนน้ำใจเมื่อเจอคนไร้บ้าน
ฉันขอข้าวกินหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฉันไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว ไปไปไปสกปรกอย่ามาใกล้บ้านฉัน ฉันรังเกียจ คนจนก็อยู่ส่วนคนจนไปสิ อย่าเอาเชื้อโรคมาแปดเปื้อนคนรวยอย่างฉัน
คนจนรวยน้ำใจเมื่อคนขอผลไม้
ป้าผมขอมะม่วงหน่อยนะครับ ได้จ้า อยากได้กี่ลูกก็เก็บไปเลย ป้าอยู่คนเดียวกินยังไงก็ไม่หมดหรอก
คนรวยจนน้ำใจเมื่อคนขอผลไม้
คุณนายผมขอมะม่วงหน่อยนะครับ ถ้าอยากกินก็จ่ายเงินมา ฉันคิดไม่แพงหรอกแค่ลูกละร้อย แพงขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นผมไม่เอาแล้วก็ได้
คนจนรวยน้ำใจเมื่อคนขอความช่วยเหลือ
ป้าผมขอเข้าไปหลบฝนหน่อยนะ ฝนตกหนักมากเลย ได้สิ หนาวไหม เดี๋ยวป้าไปเอาผ้าห่มมาให้ ไม่เป็นไรฮะป้า ขอบคุณฮะ
คนรวยจนน้ำใจเมื่อคนขอความช่วยเหลือ
คุณนายผมขอหลบฝนหน่อยนะฮะ ข้างนอกฝนตกมากเลย ออกไปเดี๋ยวนี้เลย มาทางไหนแกก็กลับไปทางนั้น บ้านของฉันต้อนรับแต่คนรวยๆอย่ะ
คนจนรวยน้ำใจเมื่อซื้อของ
ผักจ้า ผักสดๆจ้า แม่หนูผักที่ป้าสั่งไว้ละจ้า หนูเตรียมไว้ให้ป้าแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูลดให้เป็นพิเศษนะ อย่าลดเลย ของซื้อของขายกำไรก็ไม่ได้มากมาย ป้าเกรงใจ
คนรวยจนน้ำใจเมื่อซื้อของ
ผักที่ฉันสั่งไว้น่ะได้หรือยัง ได้ค่ะคุณนาย ผักที่คุณนายสั่งรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ลดให้หน่อยไม่ได้หรอ งั้นหนูลดให้ยี่สิบบาทก็แล้วกันค่ะ ผักแค่นี้เองจะขากำไรเกินควรไปไหม ฉันให้เธอได้แค่หกสิบบาท หืม จะงกอะไรขนาดนั้นบ้านก็รวย ทีไปกินร้านอาหารหรูๆนะไม่เคยต่อราคา ทีกับแม่ค้าตัวเล็กๆอย่างเราอะต่อได้ต่อดี